คือตัวแบรนด์ไลท์เนี่ยเราเลือกมาสำหรับลูกค้าระดับกลางบนนะครับเป็นลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มทำงานในใจกลางเมืองหรือ CBD นะครับซึ่งอยากจะได้ที่อยู่อาศัยที่เดินทางสะดวกนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ในขณะเดียวกันก็ราคาที่จับต้องได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของการเลือกที่ดินแปลงนี้นะครับซึ่งอยู่ริมถนนรัชดาภิเษกนะครับใกล้แยกรัชดาภิเษกตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้าไปกลางเมืองเช่นสาทรสีลมเนี่ย สะดวกมากทำเลนี้เนี่ยแวดล้อมด้วยห้างสรรพสินค้าเยอะมากนะครับ จะทั้งเป็น ช้อปปิ้งอย่างเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม3นะครับโลตัสพระราม3เองก็ตามเหล่านี้ก็มาเติมเต็มให้ลูกค้าใช้ชีวิตไปทำงานอยู่อาศัยพักผ่อนกับครอบครัวได้สะดวกนะครับ ครับรูปแบบห้องเรามีให้เลือกค่อนข้างมากนะครับ10 กว่าแบบเลยอันนี้ก็ เป็นปกติของศุภาลัยคือเราเชื่อว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการห้องรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลือกรูปแบบห้องให้มีหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะตั้งแต่ลูกค้าที่อาจจะอยู่คนเดียวอยู่เป็นครอบครัวขนาดเล็กหรือจะครอบครัวขนาดค่อนข้างใหญ่เป็น3ห้องนอนก็รองรับได้ทั้งหมด ตัวศุภาลัยไลท์รัชดานราธิวาสสาทรเนี่ยนะครับเราจะมีกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน นะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 3นะครับชั้น G ครับ ก็หรือถ้าลูกค้าท่านใดอยากสนใจข้อมูลโครงการเพิ่มเติมนะครับจะโทรสอบถามที่บริษัทก็ได้ที่ 1720 นะครับหรือที่ www.supalai.com ก็มีข้อมูลให้ชมครับ